ลาบปลาปุ๊ปุ๊วันนี้เป็นจะได
ตำน้ำพริกก่อนกะ
ทำให้ก่อน
ใส่จะไคร้
หัวหนึ่ง
หมดเลย
หมดเลยหัวหนึ่งเนาะ
ใส่ข่า
เกิงแงง <laughs> โอ้ซอยคายหน่อยขนาดแม่ ตำสองอันนี้ก่อนเนาะ
ตำมันเรียกก่อนแล้วก็ใส่เครื่องเทศ
โอ้มันนานเรียกเขาใส่เกียร์เนาะ
เออใส่เกียร์เหียน้อย
เดี๋ยวนี้แม่บอกว่าใส่เกียร์เม็ดมันจะใส่เกียร์ป่นเนี่ยใส่เกียร์เม็ดนะแม่
เกียร์เม็ดมาเค็มแต่เกียร์ป่นมันเค็มเค็ม
แล้วเดี๋ยวนี้ใส่เครื่องเทศไปแล้วเนาะ
ใส่เลยคั่วแล้ว
แควนบะเคิลใช้ด้วยกันหมดนะเนาะหอมเตรียมออกหมอกหัวนะแม่เนาะ
เออ แล้วตำน้ำพริกไปเลยเดี๋ยวแม่จะไปลวนปลานะ
โอ้แม่
ลวกมาแล้วมาลวนผมอยู่มาลวนมันสุก
ขั้นตอนสุดท้ายเขาเนี่ยคือเขาล้วนด้วยกันผสมด้วยกันหมดเนาะย้ายใส่อย่างก้อนหอมเดี๋ยวนี้
ใส่หอม
หอมนี่คือหอมแดงนะเจ้าที่เขาซอยอันนี้ซอยหยาบนะหอมแดงนะเจ้าเอาใส่อย่างแฮมแม่
ใส่น้ำพริก
ไม่ใช่ใส่พริกลาบ3จ้อน เอาย้าย
ใส่ปลาเลย
<coughs> มันแค่ <coughs> เอารวดไปกันนี่เอาคั่วด้วยกันนี่เอา <coughs> เอาเนอะลวนเรื่อยๆอู้ยหอมหอมขนาดใส่คั่วบอกครบแต่นะข้าวคั่วน้อยนึง2จ้อนเนาะ เออมันเริ่มปุแล้วนะแม่ ซ้ำก้นซ้ำปุตากล้องเขายังหายแก่นสนามเดี๋ยวนี้ <laughs> ล้ำบ่ล้ำถ้าฟังก็ฟังที่มันแก่นกันนี่เถอะ อ้าวใส่น้ำน้อยๆ แล้วเราก็ใส่ผักหอมป้อมต้นหอมผักไผ่หอมดวนโปน โอ้โหสุดยอดขนาด ใส่เพิ่มความหอมน้อยเนาะกระเทียมเจียว หอมเจียวหอมเจียวที่เขาเจียวตะกี้เออปิดแก๊สเลยเนาะแม่เนาะ
กินข้าวกับลาบปลาสกำล
เป็นได้ของฝีมือตัวเก่า
ใส่ผักเลย กับผักนี่
ยัง
ผักโป่งฟ้า กินแล้วหายใจโล่ง
เป็นได้ของจางเนี่ยก็เขาใส่พริกเค็มก็แป้งแบนๆอีกคนห้องโอ่งเขาลงไปนอนนะกินลาบกินยาต้องยาอียังอีเจ้าอีเจ้าเอาพักโดยอย่างย้ายว่า
พอละ
นี่ <laughs>
เหมาะขนาด
สมกับการที่เขารอคอย หอมด้วนหอมด้วน หอมกำโต๊ะ
Ooh la la.
กินข้าวผมได้กินกำไยอายเปิ้น <laughs>
อร่อยมากๆ
เป็นไง